เรามาที่คู่รักกันบ้างนะคะคู่นี้จริงๆเนี่ยเขาก็ค่อนข้างสวีทกันนะก็มี
ใช่
ทริปอะไรไปเที่ยวกันบ่อยๆนะคะสำหรับศรีริต้าและก็ขันเงินนั่นเองแต่พอถามถึงเรื่องของการแต่งงานเธอบอกว่ากลับรู้สึกไม่อยากแต่งซะอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ
เป็นคู่ที่ความรักยังหวานไม่จืดเลยนะคะสำหรับคู่ของนางเอกวิกพระราม4ศรีริต้าเจนเซ่นกับหวานใจขาร็อกอย่างขันเงินไทเทเนียมค่ะต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยมักจะมีทริปทัวร์สวีทหวานส่วนตัวกันบ่อยๆแถมยังขยันหมั่นเติมความหวานให้กันอยู่ไม่ขาดค่ะแต่ว่าคู่นี้แอบหวานแต่ไม่ออกสื่อไม่ลงรูปคู่ขออยู่กันแค่2คนก็พอแล้วและใครจะไปเชื่อนะคะว่าศรีริต้าออกตัวว่าเธอเนี่ยไม่เคยมีความคิดเรื่องแต่งงานเลยแถมยังไม่เคยรู้สึกอินกับงานแต่งงานแม้ว่าจะเห็นเพื่อนหรือว่าคนสนิททยอยแต่งงานกันไปแล้วเธอก็ไม่มีความคิดเรื่องนี้ค่ะ
อวยพรให้กับแขกที่มาร่วมงานในวันนี้กันดี
ใช่ค่ะก็เมื่อวานหลายคนก็คงจะได้อั่งเปากันมาเยอะมากเลยนะคะไม่มีคิดค่ะไม่มีคิดเลยค่ะยังไม่คิดจริงๆค่ะยังค่ะยังก็ยังอะค่ะก็ค่อยๆก็แต่ขอยินดี กับทุกคู่นะคะก็ดีใจมากๆเลยที่เขาแบบ กำลังจะมีข่าวดีกันแล้วก็ขอแสดงความยินดีแต่ว่าตัวริต้าเนี่ยยังไม่มี plan แล้วก็ยังไม่อยากจริงๆอะค่ะนักข่าวเนี่ยถามเยอะมากเลยค่ะจริงๆนะคะคนส่วนตัวไม่มีใครถามเลยค่ะแต่ส่วนมากจะโดนนักข่าวเนี่ยเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังไม่พร้อมอะค่ะบางทีเราก็ตอบไม่ได้นะคะแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมมากกว่าบอกไม่ถูกเราไม่พร้อมอะ อาจจะเป็นแบบความรู้สึกส่วนตัวถ้าพร้อมมันก็คงจะรู้สึกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลกมากเลยค่ะไม่ได้รู้สึกอยากเลยแต่ดีใจกับเขานะคะเนี่ยอย่างเพื่อนลิต้าแบบมีข่าวดีเราก็ดีใจมากแบบมีความสุขมากแต่ว่ามันลิต้าว่าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยฉันพร้อมแล้วฉันอยากแต่งแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่พร้อมก็อาจจะแล้วแต่คนนะคะอย่างเราอ่ะไม่มีความอยากเลยแปลกมากก็อาจจะรู้สึกว่าขอทำงานก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เรื่อยๆนะคะก็ไม่ซีเรียสค่อยๆดูกันไป ไม่รีบร้อนก็ริต้าคบใคร ก็จริงจังแล้วก็จริงใจอยู่แล้วนะคะก็แต่ว่าริต้าก็ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้ดีแล้วค่ะ ค่อยๆศึกษากันไปค่ะไม่รีบร้อนลงรูปคู่โห ค่ะ ลงได้ไหมก็ลงบ้างนะคะแต่คงไม่บ่อยอะค่ะเรารู้สึกว่าเราก็ ลงรูปเดี่ยวดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ค่อยอยากลงอะคะ นั่นน่ะดิก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะอาจจะรู้สึกว่าแบบอยากเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ เราก็อาจจะอายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ขอเป็นเรื่องส่วนตัวละกันเรื่องความรักเราเป็นอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากที่จะไปลงรูปอะไรอย่างนั้นมากมายจริงๆเขาเป็นคนคล้ายๆกับริต้าค่ะเราคิดค่อนข้างจะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่เป็นส่วนตัวมากๆเราก็ไม่ค่อยอยากจะลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็มีถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำบ้างค่ะ
감사 합니다. 네, 감사합니다. 네, 뒤에 도착
คงต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับใครที่เชียร์คู่นี้อยู่นะคะ ว่าให้แต่งงานกันเห็นทีต้องรอกันอีกสักพักแล้วค่ะ
커플이 오셨습니다. 네, 글로벌 아티스트 커플.
ถ้าถึงเวลาก็คงจะมีวันนั้นเนี่ยหวานกันจะตายคู่นี้
นั่นสิถึงเราอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
ใช่แล้วค่ะ รอติดตามนะคะ